อัปเดตอันดับและคะแนนฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2023-2024 สัปดาห์ที่ 15 เมื่อเตะกันจบในคืนวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม 2566 อันดับ 1 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนแข่ง 14 นัดมี 36 คะแนน อันดับ 2 บาเยิร์นมิวนิกแข่ง 13 นัดมี 32 คะแนน อันดับ 3 แอร์เบไลป์ซิกแข่ง 15 นัดมี 32 คะแนน อันดับ 3 สตุตการ์ดแข่ง 14 นัดมี 31 คะแนน อันดับ 5 บรุสเซียดอร์ทมุนด์แข่ง 15 นัดมี 26 คะแนน อันดับ 6 ฮอฟเฟนไฮม์แข่ง 15 นัดมี 23 คะแนน อันดับ 7 ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแข่ง 14 นัดมี 21 คะแนน อันดับ 8 ไฟรบวกแข่ง 14 นัดมี 21 คะแนน อันดับ 9 วอล์ฟบวกแข่ง 15 นัดมี 19 คะแนน อันดับ 10 เอาบวกแข่ง 15 นัดมี 18 คะแนน อันดับ 11 บรุสเซียมึนเช่นกลัดบักแข่ง 15 นัดมี 17 คะแนน อันดับ 12 FC ไฮเดนไฮม์แข่ง 15 นัดมี 17 คะแนน อันดับ 13 โบคุมแข่ง 15 นัดมี 16 คะแนน อันดับ 14 แวร์เดอร์เบรเมนแข่ง 15 นัดมี 15 คะแนน อันดับ 15 โคโลนแข่ง 14 นัดมี 10 คะแนน อันดับ 16 อูนิโอนเบอร์ลินแข่ง 14 นัดมี 10 คะแนน อันดับ 17 ไมนซ์แข่ง 15 นัดมี 9 คะแนน และรั้งท้ายอันดับ 18 ดาร์มสตัดแข่ง 15 นัดมี 9 คะแนน ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ